โอ้ได้รางวัลใหญ่ค่ะ510 บาทเนี่ยต้นไผ่ สวัสดีค่ะพบกับช่อง99 BKK นะคะวันนี้เรามาเล่นเกม Nuwa นะคะเกม นาคีนั่นแหละเนาะเหมือนนาคีเมื่อกี้ที่เห็นนะคะของแก้วมันเป็นงูนี่เองนะคะวันนี้นะคะมากับทุน 1,000 บาทเลยนะคะโอเคขอปรับ bet ก่อนนะคะ จะปรับ bet เท่าไหร่ อ่ะ28 บาทนะคะกับทุน 1,000 บาทเนาะสำหรับใครสนใจอยากจะสมัครสมาชิกอยากเปิด user ใหม่ก็ add ไลน์เข้าไปได้เลย ไลน์ @99bkk ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะลิงก์ไลน์ระวังให้แล้วนะทักไปหาพนักงานบอกพนักงานได้เลยว่าอยากสมัครสมาชิกอยากเปิด user ใหม่เดี๋ยวพนักงานจะส่งลิงก์ให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้า คลิกไปตามลิงก์นะคะแล้วก็ไปกรอกรายละเอียดการสมัครนะคุณก็จะได้รับ user ฟรีๆแต่ถ้าคุณฝากเครดิตเข้ามา300 บาทคุณจะได้รับโบนัสทันที300 บาทอีกเช่นกันนะคะรีบมาสมัครกันเยอะๆนะคะโบนัสฟรีแบบจุกๆอ่ะเนาะไป เริ่มกันเลยดีกว่าไหมนะเข้าดูนี้ก่อนนี่เป็นตัว Y นะคะ ตัวนี้ตัว scatter นะคะ3ตัวขึ้นไปจะได้เข้า free spin โอเคจะได้เข้า trigger feature เนาะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เรามากับทุน 1,000 บาทY เกิดมาแบบต่อเนื่อง30 บาทนะคะนี้ โอ้ลงมา2แล้วนะคะ ตัวงูนะคะ30 บาทนะคะนี่ดอกไม้ เรียบร้อยค่ะทุกคนได้รางวัลใหญ่410 บาทดอกไม้ครบ5ช่องบ้าไปแล้ว อ่ะตอนนี้ขึ้นมา 1,000 กว่าบาทแล้ว72 บาทไปต่อจ้ะ สวยค่ะ ทีนี้เราก็รอเข้าแต่ trigger feature นะคะ โอ้เมื่อกี้ได้แบบสวยมากรางวัลใหญ่มากๆลงมา2อีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะมีสักครั้งที่เป็นของเรา อ่ะเบ็ด28ได้ทีละ3 บาท อ่ะ15 บาท โอ้ลงมา2แล้วค่ะทุกคน อ่ะหมุนยาวจ้ะ หมุนยาวไปไหน ไว้2ตัวเลย รางวัลใหญ่935 บาท โอ้โห นี่เราเข้า trigger feature นะคะเนี่ย อ่ะผมอีก40 บาท ลงมาทีละอันเนี่ย โอ้โหลงมา2เรียบร้อยค่ะทุกคน trigger feature เรียบร้อยเข้า trigger feature แล้ว ได้8 free game นะคะ โอ้ยขอสวยๆหน่อย อีก7 free game นะคะ อีก5 free game จ้า ว้าว ไปต่อค่ะ เหลืออีก2 free game โอเค ได้มาทั้งหมด215 บาทเนี่ยเข้า trigger feature เรียบร้อยเนาะก็ตอนนี้ทุนอยู่นะคะ เปลี่ยนเจ้าแม่นาคีนี่สวยจริงๆนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน trigger feature อีกแล้ว สวยงาม อ่ะมาต่อจ้ะ8 free game ขอสวยๆ อ่ะเหลือ5 free game ยังนิ่งอยู่เลยนะคะ โอ้โหนี่ค่ะ75 บาทนะคะนี่ เหลืออีก3 free game 310 บาทสวยงามมาก โอ้ได้มาอีก531 บาทนะคะ อ่ะไปต่อค่ะ เข้า trigger feature 2รอบแล้วนะคะทุกคน โอ้ได้รางวัลใหญ่ค่ะ510 บาทเนี่ยต้นไผ่ นะโอเควันนี้พอแค่นี้มา 1,000 บาทบวกไป685 บาทนะคะได้กำไรไปก็ โอเคเลยนะคะนะ ก็ใครนะคะอยากเล่นแล้วปังๆแบบนี้นะ add ไลน์ได้เลยไลน์ @99bkk นะคะมีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายเนาะยังไงก็ฝากช่อง 99bkk ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ